รายการนี้เป็นรายการวันที่ 31 มกราคมหัวข้อย่อยที่ 2 ตั้งค้างจ่ายประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบให้กับพนักงานเป็นเงิน 200 บาท ซึ่งยังเป็นรายการปรับปรุงอยู่นะคะ เราจะไปที่บันทึกรายการกันนะคะ เข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภท กด Workflow ค่ะ เลือกที่ลงรายวันค่ะ เลือกสมุดรายวันทั่วไปกดโอเคค่ะ กดปุ่ม F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เป็นรายการวันที่ 31 01 58 นะคะ โอเคค่ะ ลงมาที่รายละเอียดนะคะ เราจะใส่ตั้งค้างจ่ายเงินสมทบประกันสังคม ลงมาที่รายการด้านล่างนะคะ ชื่อบัญชีให้ใส่เงินสมทบทุนกองทุนประกันสังคม เงินสมทบทุน ประกันสังคม เงินสมทบกองทุนประกันสังคม เดบิต 200 ค่ะ ต่อไปลงมาที่รายการที่ 2 นะคะ เงินประกันสังคมหักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายค่ะ ให้กด F2 สมดุลที่เครดิตนะคะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กด Yes กด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ